ลีชทำอะไรได้ย่างลีชเป็นตำแหน่ง ดี พี เอส ที่เหมือนแทงเพราะว่ามันถึกมากเหมือนแดกควายไปทั้งตัว การตีของลีชนั้นจะเป็นการยืดแขนไปชกกีศัตรู skill คลิกขวาลีชจะทำการยืดมือไปจับศัตรูแบบเสียวๆ แล้วถ้าเรากดคลิกซ้ายใส่ศัตรูอีกตัวหนึ่งเนี่ยลีชจะจับพวกมันกระแทกโหนกกันเพื่อทำ damage แต่ถ้ากดคลิกซ้ายที่ตัวเดิมลีชจะลากมันมาหาเราแล้วก็ทำ damage แทน skill Shift ลีชจะทำการแปลงร่างเป็นโตเกียวเนยกรอบร่างนี้ลีชจะไม่โดน damage ใดๆทุกอย่าง และก่อนจะกลับเป็นร่างปกติเนี่ยลีชจะยิงน้ำปี๊ดออกไปใส่ศัตรูด้วย skill E ลีชจะทำการพุ่งไปกระแทกโหนกกีศัตรูที่โดนจับและทำ damage รวมถึงมอบโล่ให้ตัวเองด้วย skill นี้สามารถจับเพื่อนกระแทกได้ด้วยนะ จะเป็นการมอบโล่ให้แก่เพื่อนที่โดนกระแทกโหนกแทน skill ulti ลีชจะพองตัวให้เหมือนกระโปกหมา แล้วก็ทำการไล่ทุบศัตรูแบบต่อเนื่อง skill passive ทุกการทำ damage ของลีชจะมี stack กลางหน้าจอ เมื่อ stack ครบ หนึ่งร้อยลีชจะกลายร่างเป็นยักษ์วัดแจ้ง ร่างนี้จะทำ damage ได้แรงขึ้น แต่ก็ไม่สามารถใช้ skill อื่นได้เลย skill Team Up เมื่อมีเมียอยู่ในทีมลีชจะมี skill เพิ่มโล่ให้ตัวเองเพิ่มมาอีกหนึ่ง skill จบการรีวิวลิชกระปูยางยืด ก่อนจะดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกม ถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน แถมเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกหลายเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนง่ายต้อง Richman Shop
วันนี้เป็นวันดีของเรานะลีด
เออ
เออคุณกดคุณกดคุณยังไม่กดคุณยังไม่กดคุณยังไม่กด
อาอาอานี่ เฮ้ย
เฮ้ยดาดาดา
เฮ้ย
คุณดู
ผัวน้อยเหรอ
เอาใครเชิญมาเนี่ย
เออ งานแต่งเขาไม่เชิญในมอมานะ มาทำไมเอ่ย
ฉันไม่ได้เชิญนะลีดฉันไม่ได้เชิญนะ
เลิกทำเสียงไง
เอา
มันขำว่ะ
ก็เราเป็นซูซานไง
ซูซานกระเทยมาก
ริดริดริดตอนเสียงแมนๆได้หรือเปล่านี่งานแต่งเหรอนะริด
โอ้ได้สิซูซานโอ้เฮ้ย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 เนมอเนมอ
เฮ้ยริดริดริดป้องริดปกป้องเราได้ริด ริดปกป้อง
เนมอหยุดเนมอหยุดเนมอ
เนมอเนมออ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย
เนเฮ้ยเฮ้ยเนมออย่าอย่า เนมอนี่เนมอนี่นี่
เราหัวละไม่เห็นละ
นี่ ของดีกว่าเอาดิของดีกว่าอันนี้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 เออนี่แหละเนมอเป็นเกย์
เมื่อคุณล่องหน
เนมอเป็นเกย์
อย่ามายุ่ง ฉันมีผัวแล้ว
ไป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 
ไปเลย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 เราจะฮิวเตมอเนมอเลยเอ้ยไม่ใช่ลิฟ
อ้าวเน่เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สุสานเดี๋ยวตบกระโหลกกันเดี๋ยวเหอะมาตามมาเจอแน่กับผัวยังยืด
มาดูกัน มาดูกันว่าจะเป็นงานแต่งใครวันนี้
เออมาพาลูกเข้ามางานแต่งนะนี่คือแขกผู้มีเกียรตินะมานี่กูไต่กำแพงได้ปะไม่ได้ทางไหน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 ดินี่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 เอามันไม่อยู่อ่ะเอา
นำเลยลิฟนำเลยลิฟนำเลยนำเลย
มันอยู่ไหนมันไม่ออกมา
เอ้าไปไหนกันวะ
เฮ้ย
เปิดวาร์ปแน่เลยเปิดวาร์ปแน่เลย
เอ้ยข้างหลังเหรอ ข้างหลัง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 มันวิ่งเสียงวับเลยวะ อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ยึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน
ไอ้สไปเดอร์แมนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แพนเทอร์แพนเทอร์
โอ้ยมันแยกเล่นกันขนาดนี้วะงง
โอ้
โอ้ยกูงงโอ้ยใครมาต่อยตายเออ
โอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนที่ราคาเอาตายแล้วโอเคขอบคุณมากค่ะ
มันตายมันตายมันตายเออสงบไว้สงบไว้สงบไว้ วันนี้วันนี้เอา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 โล่มาเอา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 โล่มาต่อยแม่งเลย
ไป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 
ต่อยแม่งเลย ป๊าบ ป๊าบป๊าบเออ
ผลักเลยจ้า
ไปไหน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 ตู้เออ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 กระป๋อยยางยืด
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วลิงเก่งมากค่ะ โอ้ยมัน
มึงเจอกูแน่เออเออเออหมัดปืนอย่าเอ้ยแข็งโปก
โดนโดนโดนลิงลิง เออ
เอาซูซานตายเหรอใครทำอ่ะ
ไอ้เพื่อนบ้านที่แสนดี
เฮ้ยสไปเดอร์แมนเหรออยู่ไหนวะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวตาบอด คนกลับมาเร็วๆเราต้องการฮิวที่แข็งแกร่ง
เรากำลังไป
แต่ว่าพวกนั้นเล่นแปลกๆว่ะเขาอยู่ข้างในกันอะเขาไม่ออกมาเลย ทำไมอะ
เรากำลังไป
เร็วๆเร็วๆ
รอรอแป๊บนึงมาแล้ว
เออต่อยตายมาตายสอง
เอาต่อไปต่อไป
มานี่มานี่ตรงนั้นเอ้ยทำไมมา
สไลด์ไปแล้วสไลด์ไปแล้ว
มาทำไมมาทำไมมานี่ฟาดแม่งเถอะเดี๋ยวกูจับแม่งเลยเถอะ มา ถ้ามันไม่เข้า point กันอะมันเล่นกันเป็นปะเนี่ย เฮ้ยเข้า point กันหน่อย
เขาไม่เขาไม่อยากมาป่วนงานแต่งหรือเปล่าคุณ
อ๋อเหรอ เออเขามาแล้วเวนอมมาตุ๊กแกดำมาตุ๊กแกตุ๊กแกดำเออเออ
คุณไปบอกเยอะคุณไปบอกเยอะจะได้
จับ
เอ็ม วีพี
จับ เออหักคอคอหัก
เออสวย
เออเออฮึบไปไหนนี่แน่กระเด้าทีนึง
ไปบอกเยอะไปบอกเยอะเลยไปบอกเยอะเลยสวย เก่งมากที่รักเก่งมาก
<laughs> ผมกระเด้าเก่งไหมครับที่รัก
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
กระเด้าเก่งมากค่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหยุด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 อยู่ไหนอยู่ไหน
ไก่ไม่ที่รักไปกระเด้ามาเลยวันนี้ใช่อนุญาต
ได้ ได้กระเด้าดีแน่
กระเด้ามาเลยกระเด้ามาเลยเออไม่ใช่เองเองไม่ใช่ที่รักค่ะ
ไอเดียวแย่งคิวอ่ะ
เนมอมันกระเด้าแทนนะ
โอ้ มันมามาแล้ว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 โอ้ยใครวะเนี่ยไอเจ็บเจ็บเด้าเจ็บหน่อยกระเด้า
เฮ้ยมันมันมันหมอแป้งมาแป้งมา
พลังยางยืดตังหนืดตัง
ตึงนืดตึงนืด
หนืดตังหนืดตึงหนืดตึงหนืดตงหนืดมามานี่
ตึงนืด ที่รักที่รักหนูโดนสไปเดอร์แมนค่ะ
เออ จัดการให้จัดการให้มันตายแล้วเอาอีเนมอจัดการนี่หว่าเอาอีเนมอมันแย่งความดีความชอบอะ พวกนั้นเขาเขาเล่นอะไรกันโอ้โหเขาไปเข้าพอย เข้าพอยหน่อยกำลังมันมัน
อุ้ยคุณเนมอร์ปกป้องเรายิ่งกว่าคุณอีกนะ
เอามันใช้ปลาหมึกงามันไม่ทำอะไรเลยปลาหมึกกระทำ เนี่ยเอ้ยไอ้เนมอนี่นี่ดีกว่านี่ของดีกว่านี่ของดีกว่านี่นี่
เอ้ย
เออนี่นี่เอ้ยหยุด ไม่หยุดนะ
ยอมยอมเสียสละตูดเพื่อปกป้องเมีย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวนี้กระเด้าเนมอเองอึ๊บมึง
เฮ้ยคุณลองใช้ emote ลองใช้ emote
ไม่มีหมดเลยไม่ได้เอามา
เราเรามาให้แล้วเรามาให้แล้ว
นี่นี่นี่เหรอ
ไม่ใช่คนละอันคนละอันขอแต่งงานนี่อันแหวนนะอันแหวน
อะไรอ่ะอ๋ออ๋ออ่ะ ขอแต่งงานหน่อย
I wouldn't know.
เออ
เอออ่าเออโอ้ย
เฮ้ยคุณไอ้นี่มันขัดขวางเราอีกแล้ว
โอ้ยเขาจะแต่งงานกับเราเปล่า คุณลาก่อนนะฉันได้คู่ครองละ
ไป
แกแค่ตัวขั้นเวลา
ขึ้นเตียงเลย
โอ้เตียงอยู่ตรงนี้ด้วย
เออเตียงยังใหญ่เลยนะ
ไปไปไป ไหนไหนไอ้พวกนั้นอยู่ไหน
คุณคุณไปแนวหน้าบ่อยๆเลยจะได้
ไหน
เอ็ม วี พี ไป
เออเออได้อยู่แล้วนี่ยังไม่ตายเลยนี่ มา
สับสามแล้วไม่ต้องกลัวตายแน่นอน
โอ้โห ไหนไหนมันอยู่ไหนมันจะเข้าพอยไหมรอบนี้มันจะเข้าพอยไหมมันมาแล้วมีวันด้าด้วย
มันมีติมันมีติ
ต่อยต่อยต่อยปลาหมึกต่อย ต่อย ต่อยต่อยต่อยจับบักกี้บักกี้กระทืบ
คุณคุณละดอนคุณละดอน
เออ ไหนไหนใคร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 ทำใครทำ
แนวนี้แนวนี้มายืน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 เลย
ข้างหลังเหรอ ได้ได้ได้ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันไปไหนมันอยู่นี่เหรอให้แมงมุมมันไปแล้วว้ายว้ายโอ้แหละ
แล้วเกิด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 
เราเราเราตายคู่ เราตายอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้ชิวนะรอก่อน
โอเคยัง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 
ก็ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
มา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 
โอ้ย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 วายหัวแตกโอ้ยไม่แตกว่ะ
กระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบ
วาย มันมันวายเออโอเคได้ได้ได้ไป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 
ไม่โดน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 โอเคไหม
เอาลืมใช้นี่เลยมันมีท่าชิวนี่หว่าลืมไปดิฮึบมาดิกระป่วยกระป่วยยังยืดขอเด้าหน่อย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 กูจะเป็นร่างใหญ่แล้วแล้วเฮือ
ต่อยมัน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 เออสวยสวยสวย
เฮือ เฮือ เฮือเฮือ เฮือเฮือเฮือ
สวย
เฮือเฮือเฮือไปไหนไปไหนกระป่วยดังยืด
สวย คุณคุณมาได้มาได้หลังมาได้หลัง
วันด้าหลังวันด้าหลังเหรอหลังเหรอหลังใครหลังใครอายุอายุอยู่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 หิวกูหน่อยอ้าใส่โล่ก่อนโอ้โอ้เออแหละ
มาได้หลังเออ แล้วตายแหละ
ตาย
หัวจ๋าปกป้องเมียจ๋าเลย
เอาก็บอกให้ไปข้างหน้าเองอะ มันได้พอยว่ามันได้พอยอะไรอ๋อได้คือได้ขึ้นได้มั้ง
ได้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 คืออะไรได้คือแล้ว
นะจะมียางยืดต่างมืดแล้ว
อันติใครน่ากลัวอันติสไปเดอร์แมนโอเค
เหมือนการให้ไซเบอร์แมนเนี่ย มันต้องโดน คนอย่างมันมันต้องโดน มันอยู่ข้างหลังมานี่มานี่เออเออเออไปไหนเออเออเออมันโดดมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อุ้ยโดนโดนโดน
เออเอออีกทีเดียวอีกทีเดียวไปไหนนี่แน่แม่งหนี
คุณมาจอเรามาจอเรา คุณมาจอเราเราตัดตีเลย
ไอ้เอาเลยตังหนืดตังหนืดตังหนืดตัง หนึ่งกัวมูโนมูโนกับหัวยางยืดได้ดอกทอง กูเจอเนมอกูเจอเนมอเนมอไปไหนไปไหนต่อยต่อยหนีกูเหรอมึงหนีกูเหรอมึงจะหนีกูเหรอมึงจะหนีกูเหรอ
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
มาไปไหนเออเออ เออเอออีเนมออีเนมอ
การมันจะการมันเออเราต่อยทีมเราไม่ได้เราต่อยทีมมันใช่
โอเค ได้ได้ได้
เราต่อยในบอลทีมเราไม่ได้เราต้องไปต่อยทีมบอลทีมมัน
เออเออตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยากได้เกาะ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  ขอเกาะหน่อยโอเค
เฮ้ย
มา อะไรอะไรมาดิ
อะไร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 
ไปไหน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 แล้วมันเร็วชิบหายเลยว่ะ
ไอ้บุรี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 
ว้ายไอ้หยุดบูเวนหยุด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 ตังหนืดหยุดเอออ่าล่างบ้ามาแล้วเออเออตบตบเออแวนตี้ต่อตบตบเออ
มันจะมาลักพาตัวมันจะมาลักพาตัวงานแต่ง คุณมันอัพมันอัพมันอัพเนเธอร์แลนด์คุณมันอัพเนเธอร์แลนด์
เออ เอาอะไรไม่รู้แหละอะไรไม่รู้เออตังหนืดโอ้อ๋อเอาแหละตัวใหญ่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 เออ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  เออเออเออไอ้เจ้ากูยื้ออยู่กูยื้ออยู่เออ ทำไมที่รักไม่ฮิวเลยอ่ะ
โดนสไปเดอร์แมนมันจะคิดยังไง
อีเทอร์แมนเหรอได้ผมเจอในอีเทอร์แมน กำลังไปกำลังไปกำลังไป อุ้ย นู่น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  มานี่มานี่จับแล้วกูจับมึงแล้ว
จับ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 ตื่นมาจับตื่นมาจับมัน
อึก จังเนิดขอเด้าขอเด้าหน่อยขอเด้าหน่อยขอเด้าหน่อยขอไม่ไม่ตายโถเอ้ย
จับตื่นมาจับตื่นมา ที่รักมาดิที่รักมาดิ
มาร่างใหญ่แล้วว้าวว้าวเออตบว้าวว้าวว้าว
ลามาลามาลามา
ว้าว อะไรมึงอะไรมึงจังยืดจัง
สวยสวยดันไปเลยดันไปเลยแจ็คดันไปเลยดันไปเลยโลกีเอาโลกีเอาโลกีโลกี
ไหน มามา ตังเนิด ตายตายตาย ตาย
สวย
ตาย ตายตายตายเออ เอออย่านะอย่าต้องโหดไปไหนแมนติด
โลเจ้าโลเจ้าโลเจ้าไปแล้ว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 
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยแมนติดไปไหนขอเด้าหน่อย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 ขอเด้า
ต่อไปต่อไป
เด้าเด้าจากไหนก็บอลหลุดเด้าเด้าเด้า
สวย
เฮ้ยชนะว่ะ
แล้ว เรากดทุก skill ที่กดได้คุณ แล้วกดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันนะ
ไหนดูที่ใครได้เอาอีนี่ ลา
หัวมาได้อะ